ครับขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำวิธีการจับมีด การจับมีดในกรณีที่ เฮ็ดหน้ายางยาวนะครับหน้ายางยาวหรือว่าผู้ใด ที่กรีดเครื่องลำต้นนะครับ การกรีดเครื่องลำต้น ลักษณะการจับมีดที่เป็นอย่างไรก็มาเบิ่งนะครับ ครับสำหรับลักษณะการจับมีดนะครับ การจับมีด หน้ายางกว้างนะครับหน้ายางที่มีความกว้างนะครับ ที่สำหรับเกษตรกรท่านใดที่เฮ็ดหน้ายางยาวนะครับหน้ายางยาว เฮาก็สิจับลักษณะนี้นะครับ มือขวาก็สิลงมาต่ำนิดนึงนะครับ ลงมาต่ำนิดนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วมือซ้ายที่ประคองหน้ามีดนะครับ เวลาดึงนะครับ เวลาดึงเขาก็จะดึงน่วงๆนะครับ ดึงน่วงๆดึงน่วงๆให้ขี้มีดยาวๆนะครับ ดึงน่วงๆให้ขี้มีดยาวๆเพื่อว่าเขาจะกินพื้นที่ กินพื้นที่ให้ได้ไวนะครับ ให้ได้ไว แตกต่าง จาก การกรีดไอ้ยางหนาสั้นนะครับยางหนาสั้น ครับก็มาเบิ่งนะครับ วิธีการกรีด เขาจะดึงน่วงๆนะครับ ดึงน่วงๆจับมีด จับตรงด้ามของมีดนะครับ แล้วก็มือซ้ายก็ประคอง เวลาดึงก็ดึงน่วงๆนะครับจิก เริ่มซะก่อนนะครับ เวลาดึงดึงน่วงๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดึงให้ขีเส้นยาวๆนะขีมีดมันสียาวๆนะครับ ขีมีดมันสียาวๆหาเบิ่ง นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ การ ลักษณะการจับมีดนะครับ ลักษณะการจับมีดของ เวลาเขากรีดหน้ายาง กว้างนะครับหน้ายางกว้างหน้ายางยาวๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เห็นว่าคลิปพอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เซียนอ้วนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนอ้วน เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ